เคล็ดลับทำให้แฟนรักแฟนหลงข้อ 1 มีความตื่นเต้นมีอารมณ์ขัน ความรู้สึกที่เฉยๆทำให้ชีวิตคู่ขาดสีสันนะคะ และทำให้ชีวิตคู่นะคะเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน และทำให้ความสัมพันธ์จบลงได้ คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมแฟนคุณเนี่ยถึงหมดรักคุณเดินจากคุณไปนอกใจคุณไปหาคนอื่น เพราะความรู้สึกที่เฉยๆนี่แหละค่ะ เวลาที่เขาพาคุณทำกิจกรรมอะไรก็ตาม คุณรู้สึกคุณไม่ตื่นเต้นเลย แฟนคุณเขาจะคิดว่าคุณไม่มีความตื่นเต้นในชีวิตคู่แล้ว และไม่มีความตื่นเต้นในการทำกิจกรรมร่วมกับเขาแล้วทำให้เขานะคะ เดินจากคุณไปไปหาคนอื่น ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณกับแฟนคุณทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ คุณต้องมีความตื่นเต้นอาจจะเป็นกิจกรรมที่ไปแคมปิ้งด้วยกันไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไปเดินป่าด้วยกัน คุณดูมีความรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาที่คุณทำกิจกรรมนี้ร่วมกับแฟนคุณนะคะ และคุณต้องมีความรู้สึกว่ามีอารมณ์ขันทำให้เขามีอารมณ์ขันมีเสียงหัวเราะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาเนี่ยตลกโปกฮาหัวเราะอยู่ตลอดเวลา เขาจะรักคุณและก็หลงคุณหนักมาก และก็อยากจะอยู่กับคุณไปตลอด อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับคุณไปตลอดนะคะ ข้อ 2 แอบมองแฟนนะคะ การแอบมองแฟนคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะทำให้แฟนรักแฟนหลงได้ไง แต่การแอบมองแฟนนี่แหละค่ะทำให้เขารู้ว่าคุณตกหลุมรักเขาเหมือนกับวันแรก ๆ ที่คุณสองคนเนี่ยตกหลุมรักกัน คุณอาจจะแอบมองเขาตอนที่เขากำลังล้างรถ ตอนที่เขากำลัง ทำอาหาร ตอนที่เขากำลังทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ดูทีวี คุณแอบมองเขาด้วยสายตาที่แบบว่าเป็นประกายเหมือนกับคุณตกหลุมรักเขา และพอเขากลับมามองคุณเมื่อคุณแอบมองเขาใช่ไหมคะเขารู้ว่าคุณแอบมองเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกเขิน และทำให้เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ และทำให้เขารักและก็หลงคุณหนักมาก ข้อ 3 นะคะ พูดกับแฟนดีๆคำพูดเนี่ยช่วยชโลมจิตใจของคนฟังมากๆเลย ไม่ใช่ว่าพอเห็นหน้าแฟนแล้วก็พูดประชดประชัน พูดจากวนประสาทให้แฟนโมโหนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เขาเนี่ยอยู่ที่ทำงานเขาเจออะไรมาบ้างเขาอาจจะเจอเรื่องที่กดดันเขาในที่ทำงาน เจอเพื่อนร่วมงานที่แบบว่าทำให้เขาต้องอารมณ์เสีย เวลาที่เขาเนี่ยกลับมาจากที่ทำงาน คุณต้องพูดจากับเขาดีถามไถ่เขาด้วยความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นใยเขาด้วยน้ำเสียงที่แบบว่าซอฟๆนุ่มนวลนะคะ และเขาจะรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากๆ และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะที่ทำให้แฟนรักแฟนหลง ติดคุณรักคุณหลงคุณหนักมากนะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะหนุ่มๆสาวๆ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักฟรีต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy นะคะ ครูนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ